ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับนาชอเก้าห้องนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอเมืองวามาจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้อยู่ที่นี่ข้างๆวัดคูบัวเลยเขาเรียกคลองควายครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็มาติดตามผลงานกันวันนี้กบยางที่ใช้ก็จะเป็นกบยางเรื่อยเปื่อย นี่เลยครับ วี สอง นี่ขนาดสามเซน นี่มี วี หนึ่ง วี สอง ดูหน้างานครับว่าต้องเราต้องใช้กันแบบไหน ไปครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันครับไป หลุดเลยมั้งเอาอยู่วะ โอ้ถึงว่าพันอันนั้นค่ายแล้วนะ พอลงมาได้ ซัดเลยตุ๊บตุ๊บ ยังไงก็ฝากไปแล้วครับกบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง ครับนะนะ หน้าสามเซนครับพอดีคำ นี่เลยกับปลาช่อน ข้างทาง ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ เอาจังหวะเยอะพันมันก็สัดตุ่ม เรียบร้อยครับนะนะ ลงปุ๊บ สับกัดเลย นี่กับปลาช่อนไซส์สวยๆเลยนะ ปลาช่อนข้างทางครับ อมไปเลย กับกบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง ครับนะนี่โอ้เต็มปาก นี่ครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ กับกบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง เรียบร้อยครับนะนะ กับปลาช่อนไซส์สวยๆครับตรงนี้ ช่องช่องช่อง อ้วนปริบโอ้โหดูตัวดิ อ้วนปริบนะนะนะตัวนี้ มันกัดลูกปลาครับตีไปเรียบร้อยเลยตับอืม อืม นี่เลยครับโหนะนะ กบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง ครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวลองตีที่เดิมดูครับนะนู่น หนาโดนแล้ว นี่ครับ ทีมงานเรื่อยเปื่อย โอ้สวยสวยครับ อมมาเลยครับ
ลงคอไปเลย
ไหนขอดูกบยางหน่อยครับ โอ้โหเต็มคอไปเลย โอ้ กบยางเรื่อยเปื่อย วี หนึ่งครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ หืม เอาหลุดโอ้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาตัวต่อไปกัน อืลงไปกัดเลยครับตอนนั้นไม่ต้องม้วนเลย อยู่ไหมอยู่ โอ้โห ดุจริงๆขันน้ำเช้า นี่ครับ ยังไงก็ฝากอุ้ยอุ้ยโดน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกบยางเรื่อยเปื่อย วี สองครับ ลงไปยังไม่ทันม้วนเลยครับเรียบร้อยครับฝากไว้ด้วยครับ อืมกัดแล้วซาบ กัดแล้วซาบ กบยางเรื่อยเปื่อย วี สองครับนะ นี่เลยกับปลาช่อนข้างทาง ใสสวยๆเลยครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ลงไปกัดเลย โอ้โหหลุดหลุด ลงน้ำแล้วมั้ง ได้ตัวดีด้วย เออหลุดไปแล้วตัวดีด้วย ลงน้ำมาแล้วมั้ง อืม วัดให้บิน วัดให้บินครับนะนี่เมื่อกี้ปลาเขาบอกว่า ปลากัดลูกปลาอยู่เยอะนี่ครับตัวแรกมาแล้วโอ้โหวัด ปากเปิกแตกยังไงก็ฝากไว้ครับกบยางเรื่อยเปื่อย วี สองครับนะ กัดแล้วสับได้เลย อืม โอ้โห ไม่คิดว่าใหญ่ กัดเบาๆเลย โอ้ยเสียดายไปตัวนี้ วันนี้ไม่กัดเลยวะ เฮ้ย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  เฮ้ยรถจะล้มหมดเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย นี่ครับผม กบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง เหมือนเดิมต้องตีบนรถ เนี่ยก็ฝากไว้ด้วยครับ ฮะ ใส่ใส่โลอะ มาแล้วนะนะโดนแล้วลงไม่ได้ลงไม่ไม่ไม่ลงไปอ่ะ ให้ดีให้ดีให้ดี โอ้โห หลุดเลยมั้ง เกินเปล่า โอ้โหเบลอเลยนะนะเฮ้ยจะหลุดแล้ว ฮะ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้ารถพี่อะ
อ้าวพี่โบผมอะรถอยู่นู้น หลุดป่ะให้ดี ให้ดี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  โยนขึ้นมาพุทธวันให้ให้มันนิ่งๆก่อน ฮึบโยนมา โยนไม่ <laughs> โอ้โหโคตรใหญ่เลยนะโอ้โห เย็ดเข้ โอ้โห
ตีเล่นๆนะ
ตรงไหนอะ
ตรงนี้
โอ้ยไง โอ้โหมึงอมไปเลยนี่ กับกบยางเรื่อยเปื่อยวีหนึ่งครับนะ โอ้โหตรงนี้ต้องมีโลโลครึ่งเลยมั้งนี่ โอ้โหเต็มปากเลยนะ อ่ะถือถือปลาหน่อยครับ โชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อย อืมยังไงก็ฝากผลงานมาด้วยครับผม อืม ลงไปกัดเลย ตัวเล็ก ช่อนบล็อก โหจอดมาได้อีก อืมเต็มปากเลยนะนะนี่ กับกบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง ครับ กับ ปลาช่อนไซส์ปลาเค็ม ยังไงก็ ฝากผลงานมาด้วยครับ อือเรียบร้อย ตีดำน้ำมาปุ๊บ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 เรียบร้อยครับนะนะ กับกบยางเลื้อยเปื่อย วี สอง ครับนี่ครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ กบยางเลื้อยเปื่อย วี สอง กัดแล้วสับได้เลย ฝากไว้ด้วยครับ อื้อหือ เรียบร้อยครับนะกับปลาช่อนไซส์สวยๆเลย กับกบยางดำน้ำครับนะ นี่เลย กับกบยางเลื่อยเปื่อย วี สอง ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ตีไปก็กอมาช้าๆครับให้มันเลียดพื้นมาเลย ฤดูร้อนๆแบบนี้ครับ ป่าไม่อยู่ ริมๆครับมันจะอยู่ออก ห่างจากฝั่งสักศอกหนึ่งนะตีออกไปกอมาช้าๆเลยเรียบร้อยครับผมฝากไว้ด้วยครับ เรียบร้อยครับ นานา ตัวไม่ใหญ่ กับกบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง นี่กอช้าๆเลย ให้ใบหลิว มันทำหน้าที่ของมัน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ เรียบร้อยครับนานาหลุดไหมเนี่ยติดหมิ่นด้วย <laughs> อุ้ยหลุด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  กับกบยางเรื่อยเปื่อย วี หนึ่ง สีเขียวดำครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับนานาเมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายเสียดายมาก มายังไงก่อน มันกัดลูกมันกัดนะเว้ยเมื่อกี้ <laughs> มันกัดไว้แล้วผมเลยซับ
กัดเลย
เอ้ย มายังไงก่อน <laughs> โอ้ย หลุดไหม อยู่ไหม อยู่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  อืม
ไม่ขึ้นด้วยนะ
วัดต่อหน้าต่อตาเลยครับผม
นี่มา
อ่ะโชว์กบยางนะครับ กบยางนะครับนะ
อย่างเรื่อยเปื่อยวีหนึ่งครับ
โอเคครับไงก็ฝากไว้ด้วยครับ อืม อืมกัดเห็นเห็นเลยนะนะน้ำใสๆ ลุด ลุด ลงมากัดเลยนะนะ <laughs> เหยื่อติด ดึงเหยื่อลงมากัดแม่งเฉยอย่างนั้นแหละ กับกบยางเลื่อยเปื่อย วี หนึ่งครับนะสีเขียวดำ พอดีเมื่อกี้เหยื่อมันติด ติดต้นติดไผ่ผมก็เลยดึงลงมาว่ามันติดอะไรกึกกักกึกกัก ก็เลยซับเขาเรียบร้อยครับนะนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกบยางเลื่อยเปื่อย วี หนึ่ง สีเขียวดำ เอ้วนะโดนอีกแล้ว หลุด หลุด หลุดขาดขาดหลุด
กับกบยางเรื่อยเปื่อยวีหนึ่ง
รีวิวนะครับ
เอ้ย
จับนิ่งๆนี่
มันไม่นิ่งอ่ะ นี่
โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีนานๆนักตกปลาทุกท่านครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม นี่เลย โอ้มองไม่เห็นเลยเกือบเกือบหนึ่งทุ่มนะถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม ก็มาดูผลงานวันนี้กัน วันนี้ไปกันสองคนครับแต่อันนี้ผลงานคนเดียวเนาะนี่ผลงานของผมนะ นี่เลย กับปลาช่อนวันนี้ไซส์สวยๆเลยครับ ปลาสลิด ไม่รู้มาไงปลาช่อนกัดผมสับโดนปลาสลิดขึ้นมาเฉยเลย วันนี้ผมก็ได้มาประมาณสิบห้าตัวนะแล้วก็น้องไนท์ น้องไนท์ครับจากทีมงานเล็บเปิดที่ไปด้วยกันครับได้ก็มาสิบห้าตัว สองคนวันนี้ก็รวมๆกันแล้วประมาณสามสิบกว่าตัว หลุดนิดหน่อย เป็นเรื่องปกติครับ กบยางที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกบยางเลื่อยเปื่อย วี สอง กับ วี หนึ่ง แต่ วี สอง ตัวหมัน ตีไปติดตะข่ายขาดไปแล้วไม่มีให้ชมกันเลย ก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้ แล้วเจอกันทริปหน้าครับผมที่เดิมครับบางปะมะสุพรรณบุรี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ